เบบี้กับบูฮาร์ครับระหว่างเบบี้กับบูฮาร์รอบชงรอบชิงนะครับ อ่า บูฮาร์มาแรงนะตอนนี้ น่าจะได้ของด็อกเบนด้วยแหละบอลเนี้ยเต็มสูบเบบี้อาจจะโดนก็เป็นไปได้นะครับ เบบี้โดนมางอมนะบอกให้ น่าจะยืนของไม่ทันกันหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ยืนไม่รู้อ่ะนี่เฮ้ยอามิลี่โดนแล้ว โอ้เคเวยเคเวยยัดเคเวยยัดยัดไม่ให้หมดเอ้าโดนยกไอ้เหี้ยดูดป่ะน่ะไม่ใช่มั้ง สายตากูก็ไม่ค่อยดีไอ้เหี้ย แม่งยังจะมองยาก สายตาสั้นต้องสี่ร้อย พี่หลินเว้ยทำไมหลอดมานาเยอะจังวะไอ้เหี้ย ยี่สิบสามเค น่าจะใส่หัวกบหลังกบอเมลี่เขาไม่มีอีเหี้ยอเมลี่ปี้ดังแจ๊เมแกนนี่มันขยันยกว่าวจังวะไอจอนเล่นหรือเปล่าวะไอ้เหี้ย อ้าวแพทริกได้ของรักของห่วงแล้วของรักของห่วงกลับได้นะนายบอส โดนทุบปิดโดนทุบปิด ของรักของห่วง แต่คิวตาย ชบาโดนหัวชอบเสียงโอเวอร์ตอนอีโดนนะเว้ยปังเชียตั้มอีตบเป้าแก้วชอบเสียงจับ เนี่ยบ้าม ไฟช็อตอะ ซาด ซาด เนี่ยก็ชอบเสียงโอเวอร์ตอนอีโดนอะ ฮะฮิโรชิ ไม่โดนด้วย โอ้โหโนมันนี่หมดอย่างไวเฮีย คิตตี้นนยังเต็มอยู่เลยเฮีย อ้าวปอนจัง อ๋อไม่ใช่ เขียนนึกว่ามันเพิ่งออกเกม อุ้ย เบบี้มานาเยอะจังวะโอ้โหโอ้โหอีทิ้งอีกว้างเลยมานาเยอะจัด โอเวอร์ชงลงช็อตโอเวอร์ชงลงช็อตเออเผาไปทุบมันจะหมดแล้วน้องไปเผาทุบดีกว่าน้องไปเผาทุบไปดูดเฮ้ยจะให้ไป ดับเบิลยูไอ้สัตว์โดนดูดข่วย พี่ กูจะให้ไป ดับเบิลยูใส่ทุบ ทุบมันจะหมดแล้ว แม่ง โคตรเมาเซาไอ้เหี้ยโดนดูดเอง เนี่ยเขาไม่ชอบ W กันนะกูเห็นปิกาจู W ตลอด เปลี่ยนแผนหรือเปล่าเบบี้เออ W แม่งดิเออ แต่มันก็ไหลจนมึงไปได้ E กันเองอะ ฮะ ปิกาจูโชว์หน่อยโชว์หน่อยน้องชายพี่น้องชายโฟน น้องชายโฟนไปแล้วเดินเนียนเดินเนียนน้องชายโฟนบัก อืมอ้าวแล้วยกว่าวอย่างนี้ยังไง อย่างนี้อย่างนั้นยังไงอย่างนี้อย่างนั้นยังไง อย่างนี้อย่างนั้นยังไงขนมถุงขนมถุงขนมถมขนมถุงที่อะไรไม่รู้แต่ก่อนชื่อแม่งเยอะที่หมายขนมถง ขนมถมขนมถุงขถุมหนมขถำหนึ่ง และอเมลี่เต็มหลอดและอเมลี่เล่นแตกโอเวอร์ช็อตโอเวอร์ช็อตหลอนคิวไปหนึ่ง โอเวอร์ช็อต ไปไหน กลางยังไม่เปิด ยกว่าวกันระนาวเลยทีนี้เอามึง ยังงงยังไงแบ็กยูยก โอเวอร์ชงลงช็อตเอาหลอนคิวอีกแล้วน้องกูหลอนคิวอีกแล้วหลอนคิวเรียบร้อยหมดแล้วก็โดน เต็มเปล่าเต็มเปล่า ตายก่อนไม่มีโลกกันอีก มีกระจงลงจูยังไง เนี่ยพอมาน้ำหมดเลื่อนหมดไม่มีอะไรจะทำก็ต้องเดินมายอมให้โดนเขา E W หรือว่าโดนคงโดนฆ่าไปนะครับ เพื่อที่จะให้ไปโกดไปกงไปเกิด มีด็อกว่าวอีกแล้วบูฮาร์ดว่าวบ่อยนะวันเนี้ย เยี่ยนเลยบูฮาร์ดถ้าบูฮาร์ดชนะเบบี้กูต่อยกล้องให้ดูอีกทีหนึ่ง รอบที่แล้วซันเดย์เขาโอนให้กูพันหนึ่งค่าซื้อกล้องใหม่ขอบคุณมากครับ เบบี้แม่งมาเมมจัดเลยว่ะแม่งไม่ให้เขาแตะเสาเลยว่ะพ่อ ปิกาจูโดนไฟเต็มหลอดต่อวะมองไม่ทันเมื่อกี้บั๊กเยอะชิบหายอะแมปเกียเนี่ยพ่อมึงนะแม่มึงนะสัตว์ บั๊กโคตรเยอะแมปเนี่ยเออ ดับเบิลยู อย่างนี้แหละเคเว้ยมันต้องจี้ทุบจี้ดูดอย่างนี้แหละอย่าให้สอนดิเฮียถ้ากูไปเป็นโอเวอร์เบบี้จะมีใครเกิดวะกูถามจริง ซีซั่นหน้านิวเบบี้เต็มตัวแค่นั้นแหละ ไปปิกาจูโชว์ซานหน่อยเออมานาเหลือมาดิ แล้วเป็นควยอะไรอ่ะแล้วเป็นควยอะไรล่ะมานากูเหลือเก็บดูดอีดีวู้น่ะ เขาไม่มีมานายน้องมึงเพิ่งมาเก็บตอนนี้ทำไมวะปิกาจูจะแอคก่อว่างั้นดูดอุ้ยกูอีดูดหมดหลอดไอ้เหี้ยเขาไม่มีอีมแอคใครวะเมื่อกี้ไอ้เหี้ยเบ่งกล้ามโตอยู่นั่นน่ะ เฮ้ยปิกาจูผิวจัดบักด้วยน้องบักด้วยน้องชายไม่ทันแล้วอีเลย สวยน้องชายพี่สวยน้องชายพี่สวยน้องชายใหญ่ ปิกาจูน่าจะ damage เยอะสุดตอนนี้หรือเปล่าเพราะกูจับกล้องแต่มันเนี่ยเพราะมันอ้วน มันล้นเฟรมดิ กูหาจะบิ๊กยังไงวะนั่น ยังมีดูดมียาอยู่ดูดอันนึง ติดเป้ยเต็มหลอด เอ้าละมุดยังสวยอ้ออีถึงนั่นน่ะเขาไม่อีวะ เนี่ยตรงไฟเนี่ยก็ถึงแล้วตรงไฟนี้ก็อีถึงแล้วเนี่ย เสียดายดีไม่โดนหลอกเฮ้ยดีไม่โดนดูดเอ้าฝอฝอฝอก็ไม่อี กระบาเหล่าดิเดินลบ เป็นเป็นอันนี้เป็นอยู่ โอ้โห อันนี้โอเวอร์นะเนี่ยมึงดูพลังของแชมป์ดิโอเวอร์โดนอีเข้าแค่นั้นน่ะถือถือกันอีอ่ะ เอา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 วิ่งไต่เองด้วยจังหวะนี้ไม่อีก็เรียบร้อยดิไม่อีก็เรียบร้อยดิเขาไม่มีมานานหน้าอีเคลียร์ไปเลยนะสามตัวตอนแรกอ่ะ กูเต็มหลอดปิกาจูบอกของชอบของหวานเช็ค เอฟ พี เอส X S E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  ปงปากกระปงดินเบ้ยไปไปไปทำไมโดนดูด โอเคเว้ยอุ้ยโดนนักแข่งอีโอเวอร์ช็อตอีลมคมกิบ ปิกาจูมานาเยอะไปไปน้องชายพี่ไปเลยน้องชายพี่ อี ฮะ มานาเยอะ น้องชายพี่ระวังสวยเออต้องทำเองอย่างนี้ทำเองกินเองเนี่ยมานาเยอะกลัวเหี้ยอะไรต้องอย่างนี้โอ้โหแม่งชมไม่ขาดคำ ทำไมตอนเล่นกับพวกกูไอ้บอสไม่กระโดดแจกอย่างนี้บ้างวะไอ้เหี้ย เฮ้ยไม่ได้มานานเลยไอ้เหี้ย ฮะเขาว่าอีกแล้วเหรอ ขอจะยกดักไอ้แพทริก ไอ้เชี่ยบอสเนี่ยแม่แม่งเป็นโจรในสัตว์ลูกอีโจรในเหี้ยขโมยเก่งชิบหายเอ้า อีไม่โดนเองนะนี่นะเมื่อกี้เขาพลาดจับด้วยนะ แบ็คคิทเทนไม่โดน ยูโร โชว์อีดิดับยกลงแล้วโชว์อีมันแม่นดิ เอ็นเอ็นเอ็นโชว์ช็อตแม่นหน่อยดิกูจับกล้องมึงแล้วเนี่ยเวฟมึงอย่ามึนดิอีเต็มหลอดเวฟโชว์อีสวนดิโชว์อีสวนดิเวฟโชว์อีสวนดิหาจังหวะอีสวนดิฮะไว้ก่อนเลยไว้ก่อนเลยเวฟ ดูเนี่ยมาดูดิมานาเยอะ ใครเขาไปแย่งยกวะ ที่เวฟน่าจะดู เวฟโชว์ดิโชว์ดิเนี่ยตัวทุบเขาเนี่ยเวฟโชว์จังหวะส่วนทุบดิเวฟ กูสาจับกล้องมึงนะเนี่ยตำรวจนี่นี่เข็มโชว์เอง เวฟโชว์จังหวะเท่ๆดิเวฟโอ้มึงไหวปะวะไอ้เหี้ยตำรวจสอนอไหนวะ แม่งดูคนอื่นดีกว่าเสียเวลาชีวิตว่ะเสียสุขภาพจิตว่ะวิ่งชนดิวิ่งชนดิหักวิ่งชนดิเคเวย แต่เอียนอะ ไม่ถึงเอียน มาแล้วอามิลี่ อ้าวอ้าวอ้าววิ่งหนีวิ่งหนีให้อามิลี่อีเฉยของหวานเช็ค เอฟ พี เอส ไปหนึ่งที กูชอบซื้อแก้วบวกยี่สิบกูไป ทำอะไรยังไงน้อง เบบี้แม่งเพิ่มเลือดเสาแล้วว่ะเอาแล้วว่ะปิดประตูตีกองตีแมวประชุมอ่ะปิดประตูตีกองแล้วอ่ะปิกาจูนี่มันต้องทำเองกินเองอย่างนี้ถูกแล้วน้องชายพี่อี เออโอ้ เจาะโลกกันอีเฮียพ่อมึงอ่ะสองทีตายเฮีย เคเวยโชว์ไป ปิดประตูตีกองประชุมแล้วตอนเนี้ย อุ้ยอุ้ยพิมพ์ด้วยพิมพ์ด้วยจะพิมพ์ไงเหรอจะพิมพ์ไงเหรอไอ้นิวเป็นรันวงการนะคำว่าไงอ่ะ ไอ้นิวรันวงการทุกเซิร์ฟเลยนะแต่ก่อนกูไม่ถูกกับเบบี้กูว่าไงแต่แม่งอะเบบี้บอสโชว์ยกดิโชว์ยกแบบไม่ตายดิบอส โชว์ยกแบบสกิดหน่อยดิอยากเห็นนะนี่ไอ้เบิร์ดโชว์เอง นี่นี่ไอ้บอสทำเป็นว่าอย่างเงี้ย โง่นะอุ้ย อุ้ย ไอ้เวฟมึงไหวปะวะน้อง อุตส่าห์ให้แจ้งเกิดแม่งเสือกโดนคุมกำเนิดด้วยตัวเองไอ้เหี้ย โดนตัวเองคุมกำเนิด ถ้าไอ้บอสขโมยยาเสาได้เนี่ยมันแตกไปนานแล้วเว้ยเหลืออันเดียวเนี่ย ไอ้บอสมันไม่ไปเล่นลึกไง มันได้ปิดเสาเลยนะเว้ยถ้าได้ขโมยยาเสานะ ปิกาจูทำเองกินเองน้องพี่ น้องชายพี่เออทำเองกินเองอย่างเงี้ยทำเองกินเองเวลาดึกอ่ะเออดึกดึกดื่นดื่นนะทำเองกินเองอย่างนี้แหละน้องชายพี่โอ้ช็อตอุ้ยเต็มหลอดฮะ ไม่เด้งกำแพงไม่ใช่หรอทำไมชบาเต็มหลอดวะไม่โดนกำแพงไม่ใช่หรอเมื่อกี้เหมือนกูเห็นแวบๆ บั๊กเยอะว่ะ อุ้ยเอ็นเอ็นดูเอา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  ลูกบาศก์เล่นดูดิเฮ้ยมึงมึนอะไรวะไอ้เหี้ย ขโมยดูดไปเล่นอันนึงเขาไม่มีมานาเล่นแล้ว เอาดูดมายืนบอกเขายังได้เลยนะเอาจริงอ่ะ พอมีดูดเล่นอยู่เลยเนี่ยเหี้ย ปลาเต็มหลอดจากยกบางแน่เลย กระจูเต็มหลอดทำเองกินเองไปน้องพี่น้องชายพี่กล้ามโตอยู่แล้วน้องไหวไปเบ่งกล้ามโชว์เขาหน่อยเร็วเบ่งกล้ามน้อง น้องโฟนไหวปะเนี่ยน้องโฟนพี่ถามจริงเหอะน้องโฟนเองไม่ไปเบ่งกล้ามมาน้องชายโฟน เฮีย ปิกาจูเต็มหลอดอีกแล้ว เนี่ยถ้าขโมยเลือดเสาไม่ได้แม่งก็เติมเต็มอ่ะ หรือมึงจะปั๊ม damage กันแบบตอนจบจะเอาเฮ้ยกูยี่สิบล้านกูสิบห้าล้านไม่จบเว้ยเอาปั๊มเสาไปเรื่อยๆอย่างนี้หรอเลยแม่งขโมยอ่ะแค่ปะไอ้น้องไอ้แพทริกเนี่ยเฮ้ยแพทริกสองหนึ่งสองว่ะ โชว์นักแข่งว่ะอุ้ย สองหนึ่งสองสองสองสี่ไอ้บอสบอกเชี่ย โอ้นุ่นเยสเต็มหลอด โอ้ไว้ก่อนเลยกูโดนยกไอ้เหี้ย น้องชายโฟนคิว โอ้โหหมดหลอดน้องกูแม่งไอ้เหี้ยจะได้เบ่งกล้ามอยู่แล้วห่วย เอาไอ้เบิร์ด ฮะ ถึงไฟเหรอวะเอายก เต็มหลอดแล้วไหนเบิร์ดถ้ามึงเตะโดนชบาเมื่อกี้อ๋อจะเคลียร์เลยกูลืมดูวิไอ้เหี้ยมันไปหน่อยอินไปหน่อยโทษที เฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไหวอยู่เขามีสิบห้าคนไหวอยู่บูฮาร์ทันอยู่ไปไปพี่เกมหน่อยเร็ว ปิกาจูหรือไม่ก็เชเว่ยน่าจะ damage เยอะสุดนะ จากการคาดคะเนวิเคราะห์และและและ ดับเบิลยู ไป เอ้าไม่ยอมคิวด้วยนะอ๋อหมดวิพอดี ปิกาจูนี่ไงปิกาจูแม่งคำนวณเป๊ะว่ะกาเคเว่ยเป็นไงโอ้โห